มาร่วมแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายปีนะครับ ในส่วนของความเคลื่อนไหวต่างๆนั้น
ขอบคุณนะครับผู้สื่อข่าวและก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพในการแข่งขันในครั้งนี้ก็ถือว่า ปีนี้เป็น
เราได้เป็นอย่างดี นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้การส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องใช้กิจกรรมหลายด้านนะครับ จะเป็น
เข้ามาช็อปเข้ามากินมานอนอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีไม่ว่าจะเป็นบางแสนพัทยาหรือ
ท้องถิ่น ท่านผู้มีเกียรติตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
แห่งชื่อเสียงเป็นที่โด่งดังเป็นจุดเด่นนะฮะของบางแสน นะซึ่ง
กับรายการแข่งขันในรายการนี้อย่างเต็มที่ครับผมเองก็ขอ
ผู้ที่ร่วมกันสร้างวงการมอเตอร์สปอร์ตร่วมกันกับเราเนี่ยมาตลอดเวลา นะครับเป็นรายการหลัก2รายการ นะครับและในปีนี้ก็พี่น้อง ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับตรงนี้ทำให้รายการนี้เนี่ย นะครับที่ตกลงกันนะครับในเรื่องของลักษณะของการแข่งขันที่จะเป็นแข่งขันกลางคืนแบบสิงคโปร์
ท่านสวัสดิ์หอมปลื้มท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข
มี ในส่วนของถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนาม